สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม แปดโมงแล้วครับ แปดโมงแล้วครับผม ค่ำแรงๆครับของบ้านเฮาครับผม น้ำบกเบิดแล้วครับ ฝนก็บ่ตกครับเขาก็บ่ได้ว่านพี่น้องเอ้ย เอาละครับ มื้อนี้ครับผม ท่านใดครับที่สนใจนะครับขึ้น ไก่ถึงฤดูกาลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นถ่ายฤดูกาลของการต่อไก่แล้วนะครับ ท่านใดสนใจสิเอาไว้ไอ้สนใจขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจขึ้นนะครับ เอาไว้ต่อนกกวัก นกอีหลุ่มครับผม ครับ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า แปด เก้า สาม แปด แปด นะครับ เบอร์สั่งปวงครับผม จำอีกทีนึงครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า แปด เก้า สาม แปด แปด นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับ บวงเดียวครับผม สิบห้าลัก สิบหกลัก ยี่สิบลัก ยี่สิบห้าลักก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ท่านใดสนใจนะครับ สั่งเข้ามาได้ครับผม สั่งเข้ามาได้ครับ ลักก็จะเป็นทองเหลืองครับ ลักเป็นทองเหลืองครับผม ต่อสายหนาสายพีอีครับ ม่วงทองเหลืองครับ นะครับ แบบผีเสื้อครับผม แบบผีเสื้อก็มีครับ แบบผีเสื้อก็ บวกกับหานิ้ว หานิ้วสำคัญนะครับ สามารถต่อนกอีหลุ่มครับ ไก่ถึงฤดูกาลแล้วนะครับ ผู้ใดบ่ทันมีครับ สั่งได้นะครับผม นี่ครับ สิบหกลัก สามสิบสองบวงสินะครับ สั่งกันเข้ามาครับ อยากได้จักลักนะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ครับผม หรือว่าโทรมาคุยกันก็ได้ครับ อันนี้คือคลื่นที่ ใส่จริงนะครับ ที่ผมใส่อยู่ประจำนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ มันก็มาต่อไก่แล้วครับ เอา ไอ้เจ้ามณีแดงออกมาฝึกนะครับผม เจ้ามณีแดงมาฝึกครับ อยู่ป่าครับ จะได้เวลากลับบ้านไปทำงานแล้วครับผม แต่บ่หมานครับมื้อนี้บ่หมานครับ มันถ่ายฤดูกาลแล้วนะครับ ไก่ตัวเมียก็ สิไข่อีกรอบนะครับผมสิไข่อีกรอบแล้วนะครับ ตัวผู้มันก็เลยบ่ บ่ หาวมาไลนะครับ มันบ่หาวมันบ่เข้ามาไล นะครับ มันบ่หวงถิ่นครับผมช่วงนี้ครับ ไก่มันอยู่ในฝูงมันแล้วนะครับ ไก่มันอยู่ในฝูงมันแล้วครับ เที่ยวก่อนเขามาก็มาเจอครับ ยี่สิบสามสิบตัวครับ มันอยู่ในฝูงมันแล้วครับมันเลยบ่ บ่หวงเขตนะครับผมมันก็เพราะว่ามันมีตัวเมียอยู่น้ำมันหลายนะครับ ถ้ามีตัวเมียน้อยนะครับมันก็สิหวงอยู่ครับ เอาละครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ท้ายนี้ก็ อย่าลืมครับกด ติดตามนะครับ กดไลค์ครับให้นำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ